ครับสวัสดีด้วยนะครับเป็นเรื่องปะปูเยอะแต่เยอะเลยทุกคนโอเคนะวันนี้ก็อยู่กับจิ๊บเพื่อนเรากันเดิมกันดีกันดีแน่นอนเองทุกคนโอเคยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งให้กับจิ๊บจิ๊บเด้อเพื่อนไปหน้าสักสักขั้นโอเควันนี้อยู่กับเกม Queen of Bounty เหมือนเดิมนะกันทุกคนสาวสวยจนสลัดใจดีราชินีเงินค่าหัวของเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าทุกคนวันนี้ก็จัดไปนะจุ๊บจิ๊บพกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจัดไปที่เริ่มต้นที่มาละสิบบาทแรกนะทุกคนวันนี้เหมือนเดิมกดเทอร์โบต่อไปแล้วก็ทุกคนยาวๆกันต่อไปช่วงนี้นะเล่นเทอร์โบทีไรได้กำไรทุกทีแล้วก็ทุกคนเป็นไงจังหวะนี้โอ้โหนี่ ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้เลยกันทุกคนโอเคนะจัดไปมาลูกต่อดีก็โอมาเถอะนะอย่าเกลือไปมากกว่านี้แล้วกันทุกคนมาสิบบาทจัดไปนะทุกคนถ้าสี่สามสิบบาทรักษาทุกโรคแน่นอนแล้วทุกคนโอเคไปเรื่อยๆกันนะตอนนี้โอ้โห ภาวนาขอให้มันได้กำไรมากกว่านี้แล้วกันทุกคนอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยนะทุกคน เอ้ยทำไมมันเกลือกันสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โหอย่าเกลือมากกว่านี้ดิโอ้ยขอกำไรหน่อยดิโอ้ยไอ้เหี้ยเย็ดเคโอ้ยอยู่ดีๆก็ได้เข้ามานัดเฉยเลยโอ้อะไรมันจะดวงดีดวงแก้ววะกูมาฟังมาฟักเกอร์สักขนาดนี้ทุกคนโอ้โหเย็ดเคปังลงมาแม่งปังปังปังกะละมังซักผ้าน่ะแม่งเอ้ยโอ้ยได้กำไรกันเลยทีเดียวมันทุกคนโอเคมาจังหวะนี้มาโอ้ยหกไม้แล้วกันทุกคนโอเคมาอย่าเกลือไปมากกว่านี้แล้วกันทุกคนโอเคอีกห้าบาทจัดไปโอ้ยมาสามสิบบาทรักษาทุกโรคไปดิยัดเคมาสักทีนี้ดิกันทีเดียว ยังไงตียังไงต่อไงต่อโอ้โหแล้วโอ้ยเฮ้ยพายแม่งพ่อไงสัตว์โอ้โหไปอยู่กองเฮียอะไรอยู่แถวเดียวกันสักขนาดนั้นโอ้โหไม่งั้นแล้วมากูโอ้โหถ้าเมื่อกี้มันก็จะเออดีแบบนี้ก็อืมเอาปะจะเฮ้ยโอ้ยเอาปะจะเฮ้ยแบบนี้ดิวะมันต้องแบบนี้อืมโอ้โหทำไมมันเกลือๆจังวะเอ้ยมันใช่มันเกลือๆมันกระตุกจังวะเออโอ้ยคูณยี่สิบแล้วด้วยโอ้ยยัดเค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 คูณยี่สิบด้วยโอ้โหหกร้อยสามสิบสามบาทคูณยี่สิบเต็มหัววันเลยทุกคนอืม ก็มาดิครับไปเรื่อยกันนะทุกคน ปังปังปังกระมังซับผ้าโอ้ยปัส สนุกสนานกันเลยสักทีเดียวเพื่อนโอ้โหทำไมเน็ตมันช้าๆวะเฮ้ยมึงอย่าช้าดิโอ้โหยังไหวเพียบเลยข้างบนโอ้โหนี่เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เพื่อนทุกคนมาดิสาวโสดจนสลัดจะดีของเราโอ้โหยี่สิบห้าบาทเองเพื่อนทุกคนโอ้ยังน้อยอยู่เนาะ โอเคมาสุดมาสุดท้ายเพื่อนทุกคนมาลงกันต่อดีกว่าโอ้ยมามันต้องแบบนี้ดิวะสามสิบสี่บาทโอ้โหเย็ดเค อยากจะขยับตัว Y ไปแทนที่ตัว K ไม่งั้นแล้วก็เมื่อกี้ได้คอมโบกับตัวปืนของเราแน่นอนนะโอเคแปดร้อยบาทนะปังปังปังกระมังซักผ้าโอ้ยปรับไม้กันต่อเลยครับทุกคนขออนุญาตทำการปรับไม้ไปที่ยี่สิบบาททุกคนนะวิธีการปรับไม้และการลงทุนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจและชื่นชอบอยากจะลองเล่นและลงทุนตามจุบจิบแล้วกันนะการันตีนะที่จุบจิบเล่นมาตลอดนะแล้วก็มีช่วงนี้มีกดเทอร์โบด้วยก็ถ้าสนใจก็คลิปวิดีโอนี้จบเมื่อไหร่ถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปวิดีโอนี้ก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะโอ้ยัดขี้หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่บาทกูมัวแต่อธิบายยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเลยมา ปรับไม้กันต่อแล้วกันทุกคนเมื่อกี้แตกเต็มช่องไปเลยแล้วกันนะคนนี้ทำการปรับไม้ไปที่สี่สิบบาทแล้วกันทุกคนตามวิธีการปรับไม้และการลงทุนของจุ๊บจิ๊บคอนเฟิร์มจัดไปบิบเบ้มาเลยก็แต่ดีกว่าเอามาแต่ไหนกันเลยแม่แม่เอ้ยมายังพอได้กำไรอยู่อุ้ยรู้เรื่องกับเบื้องราวเลยทีเดียวแล้วไงต่อดีจังหวะนี้เก้าสิบหกบาทจัดไปแค่นี้ก็รู้เรื่องกับเบื้องราวกันแล้วทุกคนโอเคมาเอ้ยยังพอได้ตัว วายแล้วตัว เอ เอ เอ้ย โอ้ยเนาะ อะไรวะนี่ทำไมมันเกลือซะขนาดนี้โอ้โหคิวคิวมาดิเต็มช่องไปดีจังหวะนี้โอ้โหสวยจัดชัดแถวชัดแจ๋วเลยเว้ยทุกคนโอเคมาลงกันต่อดีกว่าโอ้มาแต่นะอุ้ยมายังพอได้ตัวเคอยู่นะนี่ตัวเคต่อไปเลยเพื่อน เดี๋ยวอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยดิสามสิบหกบาทจัดไปดีจังหวะนี้ยี่สิบบาทจัดมาสวยงามรามแท้เจริญกันแน่นอนแล้วกันเพื่อนโอเคมาลงกันต่อดีกว่า ยังไงโอ้โหอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยเพื่อนเพื่อนทุกคนมานี่ยังพอได้ตัวคิวอยู่นะเออเอาไปดีมาจังหวะนี้ตัวโอ้โหสาวสวยจนสลายใจดีของเรามาตัวคิวคิยังไงต่อดี หลุดกันต่อโอ้โหแล้วโอ้ยตัวคิวกับเก็บที่เก็บทางของเราเต็มช่องกันสักขนาดนั้นมันทุกคนสามร้อยบาทรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวมาหนึ่งร้อยบาทโอ้โหจัดไปเด้จังหวะนี้สิบหกบาทจัดมารู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยเพื่อนทุกคนโอ้เคยมาลงกันต่อดีกว่าโอ้มาจังไหนละบาทนี่ฟุยมายังพอได้อยู่ มาจังหวะนี้โอ้โหมาสิบสองบาทจัดไปเด้ลุ้นกันต่อเลยครับทุกคนโอเคมาลุ้นกันต่อโอ้ยมาตัวเคกับตัวเอของเรามาจังหวะนี้ สาวสวยจุดสลัดใจดีของเราแล้วไงต่อดิมาลุ้นกันต่อดีกว่าโอ้โหสามสิบบาทจัดไปเด้หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกบาทนะทุกคนรู้เรื่องกับเบื้องราวโอ้ตัวเอยังพอได้อยู่แล้วไงต่อสิบบาทจัดไปดีจังหวะนี้ มาลงกันต่อดีกว่าโอ้โหอย่าเกลืออย่าเกลืออย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยครับทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหยังเกลืออยู่เลยไงต่อดีโอ้ยมายังเกลือโอ้ยเหยียดแค่ได้เข้าโบนัสด้วยโอ้โห แต่ว่าวันนี้แบบเน็ตมันช้าๆหน่อยทุกคนโอ้โหมันดูอืดๆนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นกับเน็ตหรือเป็นกับตัวเกมวะแต่ตัวเกมไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่าตัวเกมมันโอเคอยู่ละน่าจะเป็นที่เน็ตผมนี่แหละมันไม่ดีนะเน็ตจุ๊บจิ๊บมันไม่ดีมันถึงขั้นช่วยสนับสนุนจุ๊บจิ๊บหน่อยซีแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับจุ๊บจิ๊บแค่นั้นเองทุกคนมันไม่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรสักขนาดนั้นทุกคน <coughs> มาสิบแปดบาทจัดไปโอ้ยมาจังหวะนี้สามสิบบาทมารักษาทุกโรคไหมโอ้รักษาทุกโรคพอดีแล้วครับทุกคนโอเคมารุยกันต่อที่ก็เออมาถึงในกระไรแม่มาโอ้โหทำไมเข้ามานั้นรอบนี้มันเกลือจังวะ เฮ้ยเกลือสุดๆเลยทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยยัดเข้ ไม่คิดจะให้อะไรกูเลยเฮ้ย ยังไง เอ้าโอ้โหทุกคนนานจนได้เลยโอ้โห reload เลยทุกคนโอ้โหเหี้ย เฮ้ยมาอุ้ยแตกเต็มจอโอ้หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอเคไอ้เหี้ยมาสุดท้ายโอ้สามพันพอดีทุกคนโอเคนะเวลาประมาณก็ต่อเลย นะอืมจบแล้วนะรอบนี้เราออกไปปรับไม้กันต่อแล้วนะทุกคนจัดไปทุกคนขอนี้ทำการปรับไปที่ร้อยยี่สิบบาทเลยกันทุกคนโอเค รู้เรื่องกับเบิ้งราวกันเลยทีเดียวทุกคนโอ้ยอะไรมันจะดวงดีดวงแก้วบริกูบาร์ฟักเกอร์กันสักขนาดนั้นทุกคนโอเคปะร้อยยี่สิบบาทจัดไป confirm จัดไปเบ๊ะมาแล้วก็ตัดอีกก็เอามาแต่ในกระไรแม่มา อ่ะกดเทอร์โบด้วยนะอย่าลืมกดเทอร์โบนะทุกคนโอเคนะ หกร้อยบาทจะไป โอเคตั้ง Q ตั้ง A ของเราสี่สิบแปดบาทโอ้โหไปมาตัว A ของเรามานี่ร้อยยี่สิบบาทสวยงามเพราะทุกคนสามสิบบาทจะไปเดี๋ยวรู้เรื่องกับเบื้องราวเลยทีเดียวทุกคนโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหทำไมวันนี้มันอืดๆจังวะโอ้ เน็ตกูโคตรช้าเลยทุกคน หาไปหนึ่งทีทุกคนเออ ง่วงนอนจัดเลยถ้ามึงจะเหงากันสักขนาดนี้มึงทุกคน มาแบบเงาเงาแบบนี้ก็ง่วงนอนไปเลยโอ้โห เน็ตกูโคตรกากเลยทุกคนอือ โอเคมาโอ้โห กากสุดๆเลยเน็ตเนี่ยโอ้โหเฮ้ยยังไงตัวคีของเรา มาได้อยู่ไปดีโอ้ยเอมันเอเอเอกี่ตัววะนี่โอ้ยหกตัวมายังไงต่อมีตัวอะไรมาต่อหรือไม่ อืมอืมอืมสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทแล้วทุกคนโอเคมาเออนะกลับมาเป็นปกติแล้วโอ้โหเมื่อกี้แม่งโคตรกากเลยนะทุกคนโอเคร้อยแปดสิบบาททุกคนโอ้ยมาอีกบอได้ตัวเคอยู่นะ ตอนนี้พอนายมาถึง สองพัน เอ้ย ห้าพัน ก่อนแล้วกันจะได้ทำการปรับมาไปที่สองร้อยบาทแล้วกันทุกคนโอเคไหมตามวิธีการปรับมาในการลงทุนของเจ็บๆที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะจ๊ะโอเคมาโอ้โหทำไมมันเกลือไปหลายไม้กันจังวะเนี่ยอืม <coughs> เฮ้ยอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยกันทุกคนเก้าสิบบาทจัดมาดิจังหวะเนี้ย อือตัวคิวยังพอได้อยู่นะทุกคนเออยังไงต่อดีโอ้ยยัดเคได้เข้าโอ้ยได้เข้า scatter อีกแล้ว <coughs> โอ้ได้เข้า scatter อีกแล้วว่าโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้มา สิบไม้โอ้ยมาสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอเคไม้แรกก็เข้าแล้วทุกคนโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องร้าวกันเลยทีเดียวแล้วกันทุกคนโอ้โห สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทเย็ดเค รู้เรื่องกระเบื้องร้าวกันเลยทีเดียวทุกคนมาอีกแปดไม้เท่านั้นอุ้ยมาไอ้เหี้ยสาวสวยโจรสลัดมาบ่อยยังวะเฮ้ยโอ้เย็ดเค โอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วทุกคน โอเค โอ้อะไรมันจะดวงดีกันสักขนาดนั้นทุกคนโอ้เกินไปเกินไป มาอีกแปดไม้ทุกคนอือสองดอกดอกละห้าพันสี่พันโอ้โหเย็ดเคเป็นหมื่นนะเนี่ย มา เออมาตัวคิวยังพอได้อยู่แล้วไงต่อโอ้โหตัววายไปอยู่ผิดที่ผิดทางทุกคนเฮ้ยยังไงอีตัว A มาดิโอ้ย A มา สามร้อยหกสิบบาทนะทุกคนโอเคจัดไปรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะมาดิปืนคู่ของเราสามร้อยหกสิบบาทเด็ดเค นี่แค่มาร้อยยี่สิบบาทเนี่ยยังได้กำไรขนาดนี้ทุกคนโอ้ยหลายแม่งไม่ค่อยสวยเลยมาโอเคมาจบวันนั้นรอบนี้ได้ออกไปปรับไม้กันต่อแล้วกันทุกคนโอเคทุกคนนี้ทำการปรับไม้ไปที่สี่ร้อยบาทแล้วกันอุตส่าห์ว่าจะได้ปรับ สองร้อยนะทุกคนแต่ก็ปรับไปสี่ร้อยเลยกันทุกคนโอเคมาเดี๋ยวขอเล่นอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนโอเคจริงๆก็ควรจะพอได้แล้วแต่ว่าไม่ไม่สมใจอยากจุบจิบเดี๋ยวขอกำไรสักสองหมื่นแล้วกันนะอ่ะไอ้มันถึงสองหมื่นแล้วกันสองหมื่นนี่พอเลยโอเคมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้โอ้โหหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาทเย็ดเคเราไม่ยอมโอ้ไม่พอไม่พอมันทุกคนเย็ดเคหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วทุกคนมาอีกนิดเดียวจะสองหมื่นอยู่แล้ว มาก็มาดิเป็นกำลังใจกับจุดๆด้วยนะช้าเพื่อเพื่อไปนั่งสึกสึกเข้าโอเคนี่ยังพอได้อยู่นะสองร้อยบาทจัดไปอีจัดไปมาดิเฮ้ยปืนคู่โอ้โหอยากจะได้ปืนคู่ซะเหลือเกินไม่งั้นแล้วก็สวยงามรับแต่ละเจริญกันแน่นอนแบบนี้ดิอืมนี่เป็นไงนะปืนคู่มาต่อมันทุกคนโอเคมาดิจังหวะนี้หนึ่งพันบาทของเรา สามพัน บาทแล้วนะช้ารู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวทุกคนโอเคมาลุ้นกันต่อ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทแล้วกันทุกคน โอเคมานี่ตัว คิว ของเรายังพอได้อยู่ทุกคนโอเคนี่ยังพอได้ตัว เค อยู่ มาสวยงามรามแท้เจริญกันแน่นอนแล้วกันทุกคนสองร้อยยี่สิบบาทโอเคมาลุ้นกันต่อดีกว่าโอ้มาฐานะอะไรแม่มาเอ้ยอย่าเกลือไปมากกว่านี้เลยกันทุกคนร้อยยี่สิบบาทจัดไปโอ้มาตัวคีของเรายังพอได้อยู่ทุกคนสามร้อยบาทโอเคมาสองร้อยแปดสิบบาทสวยงามรามแท้และเจอกันแน่นอนแล้วกันทุกคนโอเคมาลุ้นกันต่อดีกว่าโอ้ยมาร้อยสิบบาทโอ้ยปืดเอ้ยเก็บที่เก็บทาง โอเคหนึ่งร้อยบาทของเรานะสวยจัดนะจัดแถวจำแท้แลตะลึงกันแน่นอนแล้วกันทุกคนโอเค มาตัว เอ นะสี่ร้อยบาทของเรานะทุกคนโอเคมาเปิดคู่ไปดิ สองพันเจ็ด เค โอ้ยสอง สองพันแปดร้อยโอเคพอละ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 ไม่เล่นต่อแม่งละเราทุกคนโอเคตามที่จุดๆต้องการแล้วกันทุกคนวันนี้ สองหมื่น บาทก็เพียงพอแล้วด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทเริ่มต้นนะปรับไม้เริ่มต้นที่สิบบาทตอนนี้ปรับสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยได้กำไรมาที่ สองหมื่นสิบหก บาทแล้วกันโอเคคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้หากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะสายทุนน้อยทุนต่ำนะทุนหลักร้อยนะลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ้าเทคนิควิธีนี้จุ๊บจิ๊บไม่อั้นเลยกันทุกคนอย่าลืมกดเทอร์โบด้วยจ้าเพื่อความเพลิดเพลินและบันเทิงใจนะทุกคนโอเคพอเพียงพอแต่เท่านี้แหละนะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดใจกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยละกันทุกคนสำหรับวันนี้สาวโซโจสระใจดีของเราและจุ๊บจิ๊บคนหล่อกันเดิมกันเดิมกันดีก็ต้องนี้กราบลาเพื่อนๆทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ baby จบจบแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน